สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่อักษรออนเลิร์นค่ะ อยู่กับครูโบนะคะ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนหยิบหนังสือวิชาภาษาไทยของอักษรขึ้นมาได้เลยค่ะ เปิดไปในหน้าที่ สิบห้า ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการฟัง การดู และการพูด ว่าสามคำนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างไร เราควรปฏิบัติตนในการฟัง การดู การพูดในสังคมที่เราอยู่เนี่ยอย่างไรจึงจะถูกต้องแล้วไม่ไปรบกวนคนอื่น กระบวนการติดต่อสื่อสารเนี่ยสำคัญที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันเลยคือฟังดูพูดค่ะ เรามาดูซิว่าหลักเกณฑ์ของมันมีอะไรบ้าง เริ่มแรกกันที่การฟัง เป็นทักษะสื่อสารที่สำคัญทักษะหนึ่งในชีวิตของเรา เราจะต้องฟังสิ่งต่างๆมากมาย เช่น ฟังคนพูด ฟังข่าว ฟังคุณครูสอน ฟังเพลง ตลอดจนฟังสิ่งต่างๆรอบตัว การฟังที่ถูกต้องเลยคือเราจะต้องตั้งใจ สบตาผู้พูดเพื่อแสดงว่าเราเนี่ยสนใจผู้พูดจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยอยู่กับคู่สนทนาใช่ไหมคะ แล้วเขากำลังพูดอยู่ ครูโบก็มองไปด้านหลังเขา ทำให้เขารู้เลยว่า เอ๊ะ เราเนี่ยไม่ได้สนใจที่เขาพูดกับเราเลย สิ่งที่ทำให้เขารู้ได้ และเราก็รู้ว่าเราสนใจเขาจริงๆ คือเราจะต้องสบตากับผู้พูด ผู้ฟังกับผู้พูดจะต้องสบตากัน เพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้รู้ว่าฉันกำลังตั้งใจฟังคุณอยู่นะ นี่คือการฟังที่จะได้ใจผู้พูดไปเต็มๆเลย สองคือฟังด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เอาเวลาเขาเล่าให้ฟังเนี่ยแล้วเราก็ไปทำหน้าเครียดใส่เขาเนี่ย เขาจะอยากเล่าต่อไหมคะ ไม่อยากเล่า เพราะฉะนั้นต้องทำ อ้า มาเลยจ้า เล่ามาได้เลยจ้า พร้อมฟังจ้า อย่างเงี้ย มันจะทำให้คนพูดเนี่ยมีความสุขกว่า ต่อไปไม่พูดแทรกในขณะที่ฟัง ในขณะที่ผู้พูดเนี่ยพูดพูดพูดอยู่ อ่ะอันนี้ไม่เห็นด้วยนะอยู่ๆมาพูดแทรกในขณะที่เขายังพูดไม่จบอันนี้เป็นมารยาทที่ควรคำนึงได้เลยว่าเราไม่ควรทำสิ่งที่เราควรทำคือถ้ามีข้อสงสัยหรือข้อโต้แย้งกับคำพูดของเขาเราควรรอให้เขาเนี่ยพูดให้จบก่อนแล้วจากนั้นเราค่อยพูดเสริมไปว่าเออเนี่ยสำหรับมุมมองฉันนะฉันมองว่าแบบเนี้ยเพื่อให้เขารู้ว่าเฮ้ยมุมมองเขาอาจจะไม่ผิดนะแต่มุมมองของเราเราเนี่ยมองเรื่องนี้เป็นแบบเนี้ยเพื่อให้เขารู้ว่าโอเคเขาก็สบายใจเราก็สบายใจไปด้วยต่อไปซักถามเมื่อผู้พูดพูดจบแล้วและปรบมือเพื่อเป็นการให้เกียรติผู้พูดในกรณีที่มีผู้พูดหนึ่งคนแล้วมีผู้ฟังหลายๆคนต้องการที่จะซักถามว่าเอ๊ะที่เขาพูดไปเมื่อกี้เนี่ยเราสงสัยนะเราอาจจะต้องยกมือขึ้นมาเพื่อขออนุญาตเขาให้เขารู้ว่าเราต้องการจะซักถามนะหรือรอให้เขาถามว่าอ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเราถึงจะถามได้เอาละค่ะต่อไปแล้วข้อที่ไม่ควรทำเลยคือไม่คุยเล่นขณะที่ฟังอยู่อย่างเช่นอยู่ในห้องเรียนสิ่งที่ควรฟังก็คือฟังครูพูดก่อนจากนั้นเมื่อครูพูดจบเราค่อยไปคุยเล่นกันได้ไม่ใช่คุยเล่นขณะที่ครูกำลังพูดอยู่เพราะเราจะเรียนรู้เรื่องไหมคะไม่รู้เรื่องต่อไปไม่ส่งเสียงดังรบกวนหรือทำความรำคาญให้แก่ผู้อื่นในขณะที่คนอื่นเนี่ยฟังอยู่เรากระซิบกระซิบกระซิบกันได้ไหมคะไม่ได้มันน่ารำคาญมันเป็นเสียงแมลงวีอย่างเนี้ยมันเป็นสภาพแวดล้อมการฟังที่ไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นในขณะที่คนอื่นตั้งใจฟังนั่นเองต่อไปไม่ควรแสดงท่าทางไม่พอใจเมื่อไม่ชอบควรอดทนรับฟังอย่างสงบจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเนี่ยไม่พอใจในการพูดของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเรื่องปกติมากของมนุษย์ค่ะแต่อยู่ๆเราจะฟึดฟัดซัดของใส่เขาได้ไหมคะไม่ได้เราอดทนก่อนฟังเขาพูดให้จบก่อนเพราะจริงๆแล้วในหนึ่งเรื่องเนี่ยเราสามารถมองได้หลายมุมมองเขาอาจจะมองเรื่องนี้ในมุมมองของเขาซึ่งเราเอ้ยไม่ถูกต้องชัวร์แต่เรามองในมุมมองของเราอาจจะไม่ถูกต้องสำหรับเขาด้วยแต่วิธีการฟังที่ดีที่สุดคือต่อให้เราไม่เห็นด้วยฟังเขาให้จบก่อนนั่นคือมารยาทว่าเราควรจะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยไม่ได้เอาความคิดเห็นของเราเป็นที่ตั้งแล้วตัดสินว่าของคนอื่นผิดเสมอไปอันนี้ไม่ควรเกิดขึ้นในการฟังเลยไปกันต่อค่ะ ในเรื่องของการพูด เป็นทักษะติดต่อสื่อสารที่สำคัญ การพูดที่ใช้มากที่สุดในชีวิตประจำวันคือการพูดสนทนาโต้ตอบ การพูดสนทนาโต้ตอบควรจะใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวล ไม่พูดกระโชกโฮกฮาก ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ อ่าดูค่ะ ถ้าครูโบยกตัวอย่างว่า เฮ้ย อย่าเดินไปตรงนั้น กับอย่าเดินไปตรงนั้นนะจ๊ะ นักเรียนอยากฟังคำไหนคะ อย่าเดินไปตรงนั้นนะจ๊ะ เพราะถ้าเอ้ย อย่างเงี้ยนักเรียนก็จะตกใจขวัญผวาว่าเฮ้ยอะไรอะเราทำอะไรผิดขนาดนั้นเชียร์ เพราะฉะนั้นใครๆก็อยากได้ยินคำพูดที่สุภาพเรียบร้อยค่ะ ต่อไปพูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าครูโบสอนนักเรียนด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดแบบ นักเรียนอันนี้ตอบอะไรจ๊ะ ตอบตอบกับนักเรียนอันนี้ตอบอะไรจ๊ะ ตอบเลยจ้ะ เป็นไง นักเรียนอยากจะตอบอันไหนมากกว่า อยากจะตอบอันที่อ่าพร้อมตอบจากครูโบทำใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส นั่นเอง ต่อไป การกล่าวขอโทษ กล่าวคำขอโทษเมื่อพูดผิด ถ้าเราพูดผิด การพูดเนี่ยไม่จำเป็นเสมอไปว่าเราจะต้องพูดถูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันต้องมีจุดผิดพลาดได้ ซึ่งจุดผิดพลาดเนี้ยยอมรับว่าขอโทษค่ะ ครูโบพูดผิดนะคะคำนี้แก้ไขใหม่เป็นอันเนี้ยคำขอโทษไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่เลยค่ะ ทุกคนสามารถพูดได้ถ้าผิดก็พูดกันได้ แค่พูดขอโทษแล้วแก้ไข ต่อไปกล่าวคำขอบคุณเมื่อได้รับการยกย่องชมเชย แน่นอนเวลามีใครมาชมเชยเรา เราต้องพูดขอบคุณเขาก่อนอ่ะขอบคุณนะ แล้วก็อาจจะทำไม่หรอกหรือขอบคุณนะ เออ ฉันเห็นด้วย เป็นแบบนั้นไป สิ่งที่ไม่ควรพูดเลยคือ ไม่แสดงกริยาที่ไม่เหมาะสมเช่น หาว เรอ เป็นต้น อ่ะพูดอยู่แล้วเราก็หาว พูดอยู่แล้วอยู่ๆ คู่สนทนาของเราเรอออกมาอย่างเงี้ย มันไม่ได้ แต่ท่านอาจจะเป็นเพื่อนสนิทในมุมมองของความสัมพันธ์เพื่อนสนิทเป็นพ่อแม่ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าอยู่ในระดับสังคมที่เรากับเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนมกัน สิ่งนี้ไม่ควรทำเลย ต่อไปไม่พูดแทรกในขณะที่ผู้อื่นกำลังพูดอยู่ สำคัญมาก มันจะแสดงถึงมารยาทของเราว่าเราควรจะรับฟังเขาให้จบก่อนแล้วเราค่อยพูดขึ้นมานั่นเอง ครูโบจะให้ทุกคนลองฝึกในสถานการณ์ที่ว่า เอ๊ะ ถ้าเราเป็นแม่ค้าสิ เราจะมีการสนทนากับลูกค้าอย่างไร อ่ะ ลูกค้ามาซื้อของเรา เขาก็ถามว่า เอ๊ะ นี่ราคาเท่าไหร่ อ่ะ ดูตามป้ายเลย เห็นป้าย ป้ายเขียนราคาอะไรซื้อเลย อ่ะ ตามนั้น หยิบมากับ อ่า ชิ้นนี้ราคาเท่านี้ ต่อให้มีป้ายราคาสินค้าแล้ว เราก็ยังแนะนำเขาว่า ชิ้นนี้ราคาเท่านี้นะคะ อันนี้เท่านี้ อันนี้เท่านี้นะคะ เราเป็นลูกค้าเราอยากซื้อแบบไหนมากกว่า ซื้อแบบที่แม่ค้าแนะนำเราด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มด้วยน้ำเสียงที่สุภาพนั่นเอง เพราะฉะนั้นในการพูดเนี่ยเราสามารถมีบทบาทการพูดได้หลายรูปแบบอยู่ที่ว่าเราอยู่ในบทบาทไหนแล้วควรใช้คำพูดแบบไหนในบทบาทนั้น ถ้านักเรียนมาเป็นครู นักเรียนก็ต้องพูดที่ไพเราะ นักเรียนทุกคนจะได้อยากฟัง พูดแบบสนุกสนานไม่มีคำหยาบไปหน่อย ให้ทุกคนอยากฟัง แต่ถ้าเป็นเพื่อนกับเพื่อน อาจจะพูดด้วยถ้อยคำที่เป็นภาษาพูดไม่ต้องสุภาเอ่อไม่ต้องสุภาพมากอะไรเงี้ยก็ได้ เพราะฉะนั้นการพูดไม่มีถูกไม่มีผิด อยู่ที่ว่านั้นเนี่ยเราอยู่ในสถานการณ์ไหน โอเคนะคะ ไปกันต่อ ต่อไปคือการดู เป็นการหาความรู้จากการใช้สายตามองสิ่งต่างๆ การดูเป็นทักษะที่ต้องใช้ร่วมกับการอะไรคะ ฟัง การพูด และการอ่าน เพื่อให้เกิดความรู้และความเข้าใจมากยิ่งขึ้น มาดูกันว่าการดูเราควรปฏิบัติอย่างไรบ้าง ดูอย่างสงบเรียบร้อย ดูด้วยความสนใจ จากนั้นเมื่อเราดูจบ เราต้องสรุปสาระสำคัญของสิ่งที่ดู อย่างเช่นเราดูภาพยนตร์ เราก็ดูด้วยความสงบเรียบร้อย เราก็สนใจภาพยนตร์ แล้วเราก็ดูซิว่าภาพยนตร์เนี่ยตกตะกอนความคิดข้อคิดให้เราว่า ที่เราดูมาทั้งหมดเนี่ยมันได้สาระสำคัญอะไร ได้ข้อคิดอะไร แล้วนำไปใช้กับชีวิตเราอย่างไรได้บ้าง และสิ่งที่ไม่ควรทำในการดูเลยคือไม่แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมเช่นโฮกระทืบเท้าเป็นต้น แต่ถ้า อยู่ในคอนเสิร์ตทำได้ไหมคะ ทำได้ เพราะฉะนั้น การที่เราดูแล้วแสดงท่าทาง เราต้องดูบริบทด้วยว่าเราอยู่ในบริบทไหน ถ้าคอนเสิร์ตโฮออกมาได้เลย แต่ถ้าอยู่ในห้องเรียน เพื่อนทำผิดโฮได้ไหมคะ ไม่ได้ เราต้องมีมารยาท ไม่นั้นเพื่อนเราเนี่ยก็จะเสียใจนั่นเอง ต่อไปไม่ส่งเสียงดังรบกวนหรือก่อความรำคาญแก่ผู้อื่น ข้อนี้สำคัญมาก เราลองอยู่ในมุมมองของเราไปนั่งดูภาพยนตร์ แล้วมีคนข้างๆพูดพูดพูดตลอดเวลาเล่าเรื่องในภาพยนตร์ เล่าเรื่องเนี่ยเดี๋ยวพระเอกจะทำอย่างนี้ต่อนะ เดี๋ยวนางเอกเป็นอย่างนี้ต่อนะ เราไม่ได้อยากรู้แบบเขาเลย เราเริ่มรำคาญในสิ่งที่เขาทำ เพราะฉะนั้นเราก็ห้ามทำในแบบที่เขาทำ เพราะไม่นั้นคนอื่นก็จะรำคาญเราเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่ต้องฝึกกัน อยากพูดอยากอะไรอ่ะลองเงียบก่อน ฟังให้จบดูให้จบก่อน โอเคนะคะ ต่อไปไม่ทำกิจกรรมอื่นขณะดู ดูอยู่ แล้วก็อ่ะลุกขึ้นวิ่งได้ไหมจ๊ะดูให้จบก่อนแล้วค่อยวิ่งทีหลังอ่ะดูอยู่ กินข้าวอยู่ๆอยากกินอยากกินนู่นอยากกินนี่ดูให้จบก่อนเพื่อให้ผู้พูดเนี่ยเขารู้ว่าเออเราตั้งใจฟังเขาจริงๆนะ ต่อไปไม่ลุกเดินไปมาหากจำเป็นต้องเดินควรรีบเดินอย่างสำรวมลองคิดภาพว่าเราอยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วโอ้เราปวดฉี่ขึ้นมาแล้วเรานั่งอยู่ตรงกลางเลยนะจ๊ะคนอื่นเขากำลังนั่งดูภาพยนตร์อยู่เราถ้าเราไม่ไหวแล้วจริงๆเราต้องลุกแล้วก็รีบเดินแบบสำรวมไม่ใช่เออเต้นไปด้วยนะคะทุกคนก็จะเห็นเราเต้นไปด้วยเป็นเงาดำในการเต้นกว่าจะออกไปถึงห้องน้ำเพื่อนก็จะรำคาญอย่างนี้ทำไม่ได้โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อสอบโอเน็ตกันซิว่าในทักษะเหล่านี้เนี่ย เราเนี่ย สามารถทำข้อสอบได้ไหม ข้อที่หนึ่งใครปฏิบัติตนไม่เหมาะสมขณะฟังข่าวไม่เหมาะสม ในขณะที่ฟังข่าว หนึ่ง หนึ่งตั้งใจฟังเหมาะสมไหมคะอ้าวถูกต้องครูโบสอนแล้วว่าการฟังเนี่ยต้องฟังอย่างตั้งใจข้อที่สองหนุ่ยจดบันทึกความรู้ที่ได้ระหว่างฟัง ฟังไปด้วยจดไปด้วย อ่ะได้ไหมคะอ่ะได้ ต่อไป นิดจับใจความสำคัญและวิเคราะห์ข่าวที่ฟัง จับใจความสำคัญและก็วิเคราะห์ไปด้วยว่าสิ่งที่เราฟังเนี่ยได้รับอะไร ตรงตามที่ครูโบบอกไหมคะตรงข้อที่สี่เนยฟังข่าวพร้อมๆกับโทรศัพท์ไปเล่าให้เพื่อนฟังด้วยเอ๊ะครูโบบอกแล้วว่าทำทีละอย่างจ้าอยากจะวิ่งอยากจะเดินอยากจะคุยโทรศัพท์อะไรไว้ก่อน ดูให้จบก่อนฟังให้จบก่อนเพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ควรปฏิบัติเลยตอบข้อที่ สี่นั่นเอง เอาละค่ะอีกหนึ่งข้อ ใครมีมารยาทในการดูข้อที่หนึ่งนิดคุยกับเพื่อนขณะชมภาพยนตร์อ่ะพูดรอบที่หนึ่งล้านจ้าได้ไหมจ้านี้ไม่ได้ แนนร้องเพลงเบาๆขณะชมละครโทรทัศน์ ได้ไหมคะเบาๆก็ไม่ได้เงียบก่อนเข้าใจไหมชมไม่จบก่อนต้องมีมารยาท ข้อที่สามเล็กตั้งใจดูการแสดงนาฏศิลป์ไทย ตั้งใจเลย ไม่พูดไม่คุยเลยได้ไหมคะมีมารยาทมากนะคะเล็กต่อไปก้อยก้อยเดินเข้าออกขณะชมภาพยนตร์บ่อยๆได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่มีมารยาทในการดูคือใครคือเล็กตอบข้อสามนั่นเอง เอาละค่ะการฟังการดูการพูดมารยาทที่ครูโบได้สอนไปได้ให้มุมมองกับนักเรียนไปอยู่ที่ว่านักเรียนเนี่ยต้องนำไปปรับใช้ให้ถูกต้องกับบริบทถูกต้องกับความสัมพันธ์ของคู่สนทนา หวังว่าสิ่งที่ครูโบสอนจะทำให้นักเรียนทุกคนเป็นคนที่มีมารยาทและเป็นที่รักของทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นการฟังการดูการพูด เพราะสามอย่างนี้คือสิ่งสำคัญที่จะบ่งบอกถึงตัวเรานั่นเอง อย่าลืมกลับไปฝึกฝนความเป็นมารยาทในสังคม และอย่าลืมกลับไปทบทวนหนังสือเรียนของ Aksorn ที่เราได้เรียนหลายๆเรื่องผ่านมา อ่านทบทวนบ่อยๆ เพื่อความเก่งของทุกคนที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆคาบที่เราเจอกัน สำหรับวันนี้นะคะ ครูโบฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education